บ้านเราแต่เขาจะเอา
อันนี้พี่มองไงฮะเขาบอกเขาได้กรรมสิทธิ์มาแล้ว
หน้าด้านไง
บุกรุกหรือครอบครองปรปักษ์เจ้าของบ้านตัวจริงเป็นงง เมื่ออยู่ๆก็มีคนเข้ามาต่อเติมบ้านเราติดป้ายเป็นร้านขายไก่ทอดเสร็จสับแถมยังร้องเรียนเจ้าของบ้านด้วย
บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริง ปลูกไว้สมใจทุกสิ่ง
ทำเอาชาวเน็ตถึงกับลั่น จิตใต้สำนึกคนเราอยู่ตรงไหน ไม่ใช่บ้านเราอยู่ๆจะไปต่อเติมบ้านเขาได้อย่างไร หรือบางเมนก็บอกว่าตอนนี้กำลังเล็งๆหาบ้านเก่าร้างๆ จะไปจับจองอยู่แบบแอบๆสัก10 ปี อนาคตเราจะมีบ้านไว้รอเธอแน่นอน
คุณกลับไปดูอีกทีหนึ่งใช่ไหมที่บ้านหลังเนี้ยแล้วไปพบว่าเป็นอะไรหลังจากที่มีการแบบไปล็อกเลิกประตูแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ กุญแจเราหายหมดเลยค่ะ กลายเป็นร้านขายของไก่ตะเกียบทอดน้ำปลา
อ่ะ
นั่นน่ะ
มีเบอร์แจ้ง
ปรากฏภาพมานี่ไก่ทอดไอ้ตะเกียบทอดน้ำปลา
อืม
นี่บุกรุกอีกใช่ไหมฮะ
บุกรุกครับ
ซึ่งเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ราวๆเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมา อากูของคุณอายและคุณซันได้มอบบ้านหลังนี้เป็นของขวัญวันแต่งงานของทั้งสอง แต่พอไปดูสถานที่จริงกลับต้องร้องอุ้ยดังๆ เพราะมีคนเข้ามาเนียนอยู่ในบ้านเรายังไม่พอ ยังทุบผนังทำทางเชื่อมกับบริษัทที่อยู่ถัดไปอีก แถมในบ้านก็มีเครื่องครัวโต๊ะอาหารเสร็จสรรพ
รู้เป็นพนักงานที่นี่ถูกต้องไหมคะคุณก็
เออ
ในเมื่อตรงนี้อ่ะมันเป็นพื้นที่ที่เราถามว่าเราไม่มีสิทธิ์ไปครอบครองหรอกแต่ว่าเราอ่ะขอ มานั่งทานข้าวกันตอนกลางวันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรรกะอะไรนี่ที่กล้าไปทุบบ้านคนอื่นเพราะต้องการที่นั่งกินข้าว ในตอนนั้นทางเจ้าของบ้านตัวจริงก็มีการแจ้งความไปแล้ว อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานส่งอัยการ ด้านคนที่เข้ามาเนียนอยู่อาศัยก็ได้มีการย้ายออกไป แต่ปรากฏว่าเมื่อเดือนที่ผ่านมาเจ้าของบ้านตัวจริงแวะไปดูบ้านของตัวเอง กลับตกใจหนักกว่าเดิมเพราะโซ่และกุญแจถูกตัดมิหนำซ้ำยังมีป้ายร้านขายไก่ตะเกียบทอดน้ำปลาอยู่หน้าบ้าน พร้อมด้วยข้อความที่อ้างว่าครอบครองปรปักษ์ด้านทนายฝ่ายนั้นอ้างว่าลูกความแค่ย้ายออกชั่วคราว เพราะกระแสสังคมแต่ไม่ได้สละสิทธิ์ในการครอบครองบ้านคนอื่น
เท่าที่คุยเขาก็พูดประมาณว่าลูกความเขาอะค่ะ ก็คือเหมือนตกใจที่แบบนักข่าวเนี่ยเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยออกมาชั่วคราวไม่ได้สละสิทธิ์บ้านเราล็อกกุญแจแน่นหนาเลยอะทั้งคล้องโซ่ทั้งหน้าบ้าน บริเวณประตูบ้านแล้วก็ในบ้านเราก็ล็อกโซ่คล้องเลย ลูกความคุณก็งัดเข้ามาคุณแนะนำหรอเขาก็อ้ำอึ้งไม่ตอบ
แถมเบอร์โทรศัพท์ที่ติดไว้บนป้ายยังไม่ใช่เบอร์จริง เจ้าของเบอร์เป็นนักศึกษาอยู่ภาคใต้ งานนี้ชาวเน็ตบอกพี่หนุ่มเตรียมหาค่าเทอมให้น้องแล้วจ้า
คุณไก่ทอดครับผมถามนิดนึงผมเอาเบอร์โทรศัพท์ของคุณเนี่ยมาจากไอ้ป้ายไอ้ไวนิลอันหนึ่งที่มันแบบมีการห้อยไว้เหมือนเป็นป้ายแล้วก็เขียนเบอร์โทรศัพท์เอาไว้อะคุณไปขายไก่ทอดที่นั่นหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ เบอร์อันเนี้ยเบอร์ของหนูเองค่ะ
หนูใช้มานานหรือยัง
ใช้มาเกือบปีแล้วค่ะ
แล้วหนูอยู่ที่ไหนลูก
ค่ะ ตอนนี้อยู่ภาคใต้ค่ะ
ส่วนเรื่องนี้ทนายเดชาเองก็บอกด้วยความมั่นใจเลยว่า นั่งอยู่เฉยๆก็ชนะแล้ว แถมยังบอกอีกว่ากฎหมายนี้มีไว้ให้คนหน้าด้านโดยเฉพาะ ไม่ต้องซื้อหรอกบ้านเจอที่ไหนร้างๆก็เข้าไปยึดซะเลยมันได้หรือนี่ เช่นเดียวกับอาจารย์ปรเมศก็บอกเลยว่าไม่เคยเจอเคสแบบนี้เลยจริงๆค่ะ